สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับคำชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง ทำอย่างไรให้มีแต่ช่องทางอยู่เสมอ ผู้ฟังทุกท่านครับ การสร้างช่องทางให้แก่ชีวิต และการประกอบธุรกิจวิชาชีพนั้นสร้างได้ วงเล็บมากมายทีเดียวครับ การที่เราหมั่นขยันทักทายผู้คน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางครับที่เราต้องสร้างได้ การเป็นผู้ที่มีอารมณ์ดี จิตใจแจ่มใส มีรอยยิ้ม ใช้สายตาในการมอง มีทักษะศิลปะในการสบตากับผู้คน มีองค์ความรู้ที่หลากหลาย พร้อมในการสนทนาได้อย่างสร้างสรรค์ เป็นผู้ที่มีทักษะศิลปะในการถามเป็นเลิศ เป็นผู้ฟังที่ยอดเยี่ยม สงบนิ่ง เป็นการรักษามารยาทได้ดี รู้กาลเทศะ วางตัวได้ดีได้เหมาะสมครับ บริหารเวลาในการดูแลบุคลิกภาพ มีระบบระเบียบในการสื่อสารในการสร้างภาพลักษณ์ในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้ และสิ่งสำคัญมากๆนั่นคือ การเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ น่าเชื่อมั่นเชื่อใจ น่าศรัทธา น่าเลื่อมใส ทุกท่านครับทั้งหมดที่กล่าวมา จะต้องมีคำว่าความต่อเนื่องและสม่ำเสมอนั้นเป็นตัวนำทางครับ วิธีการมากมายบนโลกใบนี้ที่จะสร้างช่องทางนั้นมีความหลากหลายและก็มีทั้งตัวบุคคลที่จะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ในโลกยุคปัจจุบันนั้นเรามีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะใช้ในการสื่อสารได้ แต่สิ่งทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นเพียงปัจจัยภายนอกครับ ปัจจัยภายในต่างหากที่มีความสำคัญนั่นคือความรู้สึกความนึกคิด จิตที่คิดดีย่อมทำให้มั่งมีมั่งคั่งและมั่นคง ดังนั้นครับช่องทางต่างๆนั้นสร้างได้วันนี้เราประกอบธุรกิจอะไรหากสิ่งนั้นมีคุณค่าต่อผู้คนในสังคมแบบมากมายมหาศาลแล้วแล้วก็เรานำสิ่งเหล่านั้นไปส่งมอบไปแบ่งปันไปหยิบยื่นโดยมีความขยันมุ่งมั่นตั้งใจและความต่อเนื่องสม่ำเสมอ อย่าหยุดอย่าท้อถอย อย่าหยุดยั้งก้าวเดินต่ออย่างทรนง การเดินไม่หยุดท้ายที่สุดย่อมถึงจุดหมายวันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ